เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายนะวันนี้หลวงพี่ก็ได้มาที่วัดท่าตอนวันนี้เป็นวันสำคัญในพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งก็คือวันออกพรรษา นะซึ่งวันออกพรรษานี้ก็ตรงกับวันขึ้น สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะซึ่งเป็นวันที่ ครบกำหนดระยะเวลาสามเดือนนะที่ พระภิกษุสงฆ์นั้นได้อยู่จำพรรษานะ วันออกพรรษานี้เรียกอีกวันหนึ่งว่า วันมหาปวารณาซึ่งวันมหาปวารณาก็คือเป็นวันที่เอ่อยังไงอ่ะเป็นการที่เปิดโอกาสให้กับว่าพระที่มีอาวุโส เอ่อมากน้อยต่างกันเนี่ยสามารถที่จะว่ากล่าวตักเตือนแนะนำอะไรกันได้นะข้อบกพร่องต่างๆเนี่ยพระอาวุโสน้อยก็สามารถที่จะเอ่อแบบเอ่อ ถวายคำแนะนำกับพระอาวุโสมากได้นะเพื่อให้รู้ถึงจุดบกพร่องเพื่อการแก้ไขแล้วก็ถือเอาวันเนี้ยเป็นวันที่จะ เอ่อขอ อภัยซึ่งกันและกันนะขออโหสิกรรม ซึ่งกันและกันซึ่งความเป็นมาของวันออกพรรษาเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะในสมัยพุทธกาลที่เมื่อครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เอ่อ ได้เอ่อ ทรงเอ่อ ทรงผนวดนะแล้วก็ได้ ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเนี่ยนะพระองค์ท่าน ผนวดเมื่อพระชนมายุได้ยี่สิบเก้าพรรษาและ ตรัสรู้เมื่ออายุได้ สามสิบห้าพรรษาก็คือหกพรรษาและพอพรรษาที่เจ็ด พรรษาที่เจ็ดเนี่ย พระพุทธองค์เนี่ยทรงรำลึกถึงพระคุณของพระมารดา นะพระมารดาก็คือเอ่อเอ่อ เอ่อ ซึ่งเป็นพระมารดาของพระองค์พระนางสิริมหามายาเนี่ยเอ่อ ก็ ซึ่งพระองค์ได้ได้ทรงดูด้วยข่ายพยานแล้วเนี่ยจึงได้ทรงทราบว่า เอ่อเมื่อครั้งที่เอ่อพระราชมารดาเนี่ยได้ให้ประสูติการพระพุทธองค์แล้วเนี่ยเอ่อ พระนางก็สิ้นพระชน แล้วก็ไปบังเกิดเป็นเอ่อ เป็นเทพบุตรนะอยู่ในชั้นเอ่อดุสิต อยู่ในชั้นดุสิตเลยคือคุณโยมไม่ใช่ว่าเป็นผู้หญิงในโลกมนุษย์แล้วเอ่อ จะต้องไปเกิดเป็นผู้หญิงอีกไม่ใช่นะพระนางสิริมหามายาซึ่งเป็นพระมารดาเนี่ยพระราชมารดาพระพุทธเจ้าเนี่ยไปเกิดใหม่เป็นเทพบุตรนะไปเป็นเทพบุตรอยู่บนอยู่บนชั้นเอ่อชั้นดุสิตซึ่งเป็นชั้นสูงเอ่อพอสมควรนะสูงกว่าชั้นดาวดึงส์อ่ะเพราะนั้นในพรรษาที่เจ็ดเนี่ยพระพุทธองค์ก็เลยรำลึกถึงพระคุณของพระมารดาพระราชมารดาที่ไปเป็นเทพบุตรอยู่บนชั้นดุสิตเนี่ยพระองค์ก็เลยเสด็จขึ้นไปนะบนสวงสวรรค์นะแต่ แต่มีปัญหาว่า เอ่อพระราชมารดาเนี่ยก็อยากให้แบบว่าเทวดาในชั้นอื่นๆเนี่ยฟังด้วยชั้นที่ต่ำกว่าเพราะว่าเทวดาในชั้นที่ต่ำกว่าเนี่ยเช่นชั้นดาวดึงส์ต่ำกว่าชั้นดุสิตเนี่ยชั้นเทวดาชั้นดาวดึงส์ไม่สามารถที่จะขึ้นไปไปชั้นดุสิตได้แต่ว่าเทวดาชั้นสูงเนี่ยสามารถลงมาชั้นต่ำได้เพราะนั้นพระนางสิริมหามายาซึ่งเป็นพระมารดาเนี่ยก็เลยเสด็จลงมาที่ชั้นดาวดึงส์ เพราะนั้นพระพุทธองค์จึงได้ทรงเอ่อ ทรงแสดงธรรมพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ที่ชั้นดาวดึงส์เพื่อให้เทวดาจำนวนมากเนี่ยได้ได้รับฟังพระธรรมเทศนาใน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 พระธรรมในพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ด้วยซึ่งพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นั้นเนี่ยก็จะมีพระสังคินีนะพระวิภังคะ นะพระธาตุกถาพระปุคคลปัญญัตินะพระกถาวัตถุ นะพระยมกะแล้วก็พระมหาปัฏฐาน นะซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่พระองค์เนี่ยได้ทรงแสดงธรรมตลอดระยะเวลาสามเดือนในพรรษาที่เจ็ดเนี่ยซึ่ง บทของพระสังคีนีก็เป็นเรื่องของ กุศลกับอกุศลนะว่ากุศลนั้นเนี่ยก็ทำให้เกิดสุขอกุศลนะกุศลก็จะเป็นพวก ทานศีลภาวนาเนี่ยก่อให้เกิดความสุข นะแต่อกุศลก็จะเป็นพวกความโลภความโกรธความหลงเนี่ยก็ทำให้เกิดความทุกข์นะนี่เป็นเรื่องของเนื้อหาของพระสังคีนีส่วน พระวิภังค์พระวิภังค์ก็จะเป็นเรื่องของขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะที่มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะ พระธาตุกถาก็จะเป็นเรื่องเอ่อธรรมที่มีการเกิดการดับนะธรรมที่มีการเกิดการดับสลับไปเนี่ยนะส่วนพระปุคคลปัญญัติก็เป็นเรื่องของเอ่ออายตนะนะอายตนะพวกตาหูจมูกลิ้นกายใจนะเรื่องของสภาวะเอ่อธรรมชาติอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ ที่เอ่อเป็นประสาทสัมผัสทั้งหลายนะที่เข้ามาเอ่อทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะส่วนพระคาถาวัตถุก็เป็นเรื่องเอ่อธรรมที่เป็นเครื่องทำให้แจ้งในพระนิพพาน นะพระคาถาวัตถุส่วนพระยมกะก็จะเป็นเรื่องของเอ่อกุศลมูลซึ่งเป็นรากเหง้าของความดีนะความไม่โลภความไม่โกรธความไม่หลงความประพฤติในทานศีลภาวนาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นแล้วก็พระมหาปัฏฐานพระมหาปัฏฐานก็เป็นเรื่องของจิตนะที่เกาะอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงนะอารมณ์ความคิดที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยจิตนะจิตจะดีหรือชั่วก็เพราะความคิดนะผลบุญและบาปเนี่ยเป็นปัจจัยให้บุคคลเนี่ยเกิดในที่ดีก็ได้ที่ชั่วก็ได้นะแล้วก็จิตและอารมณ์เนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดภพใหม่ที่เป็นสุคติหรือทุกขติคือไป ภพภูมิที่ดีหรือไม่ดีเพราะฉะนั้น โดยเฉพาะในพระมหาปัฏฐานเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะกล่าวถึงในเรื่องของจิตเนี่ยว่าจิตและอารมณ์เนี่ยเป็นปัจจัยที่จะทำให้ให้เกิดในภพใหม่ที่ ดีหรือไม่ดีเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้อยู่ตลอดว่าจิตสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่แบบว่า เราอย่าได้ให้จิตสุดท้ายมีความทุกข์ทรมานหรือหม่นหมองเศร้าสร้อยห่วงหาอะไรให้แบบมีความเบิกบานที่จะยอมรับกับภพใหม่ที่จะไปเกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้นหากว่าเราเอ่อ ได้ทำบุญทำกุศลทำคุณงามความดีมาเนี่ยเราก็นึกถึงคุณงามความดีที่เราได้ประพฤติปฏิบัติมาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นให้จิตใจ มีความปิติมีความเกษมนะมันก็จะได้เกิดในภพภูมิที่ดีแต่ถ้าหากว่าจิตใจเราเศร้าหมองโกรธแค้นนะมันก็เกิดไปสู่อบายภูมิไปได้เหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งใน พระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นะในพระสังกินีพระวิพังพระธาตุกถานะพระปุกละบัญญัติพระกถาวัตถุพระยมกะแล้วก็พระมหาปัฏฐานที่พระองค์ได้ทรงแสดงโปรดต่อพระพุทธมารดาซึ่งไปบังเกิดเป็นเทพบุตร นะไปเกิดเป็นเทพบุตรนะคือไม่ใช่ว่าเป็นผู้หญิงแล้วมันจะต้องเกิดเป็นผู้หญิงตลอดไม่ใช่คุณโยมเป็นผู้หญิงแล้วก็ไปเกิดเป็นผู้ชายได้นะเพราะฉะนั้นพระมารดาพระราชมารดาก็ไปเกิดเป็นเป็นเทพบุตรและในการแสดงพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เนี่ยทำให้เทพบุตรที่เป็นอดีตพระมารดาเนี่ยสำเร็จเป็นพระโสดาบัน เหล่านี้เป็นต้นนะในในหลักธรรมที่ที่พระองค์ได้ทรง ทรงทรงตรัส ทรงตรัสสอนแสดงธรรมต่างๆแล้วพอเสร็จจากวันครบวันออกพรรษาเนี่ยวันรุ่งขึ้นคือวันพรุ่งนี้พระพุทธองค์ก็ได้ เสด็จลงจาก ลงจากสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะลงมาเสด็จลงมายังเมืองที่ชื่อว่าเมือง สังกัสสะ นะสังกัสสะแล้วพระองค์ก็ทรงแสดงที่ชื่อว่าไตรโลกะวิรณะปาฏิหาริย์นะไตรโลกะ นะวิรณะปาฏิหาริย์ก็คือ มนุษย์ สัตว์ในโลกมนุษย์ใน สัตว์นรก เทวดานะเออสวรรค์เนี่ยสวรรค์นรกมนุษย์เนี่ยเห็นกันหมดเลยนะ นี่ก็คือความเป็นมาเป็นไปเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการตักบาตรเทโวส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเอ่อข้าวต้มผัดข้าวต้มลูกโยนอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็จะเรียกว่าวันเอ่อวัน เอ่อเทโวโรหณะที่พระพุทธองค์นั้นน่ะได้ ทรงกลับจากการเสด็จไปโปรดพระพุทธมารดาที่บน เอ่อสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์กลับมาสู่เทวโลกนะโดยลงมา ที่เมืองสังกัสสะแล้วก็มีประชาชนจำนวนมากของเมืองสังกัสสะมีความปลื้มปิติใจที่ได้ต้อนรับองค์พระศาสดา เหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนี่ก็คือความเป็นมาเป็นไปของของวันเอ่อเข้าพรรษาเอ้ยวันออกพรรษานะแล้วก็วันเทโวโรหณะนะเพราะว่าความเป็นมาเป็นไปก็อย่างที่คุณโยมทราบอยู่แล้วว่าเอ่อ เหตุที่ต้องมีการเข้าพรรษาสามเดือนก็เพื่อให้ พระสาวกทั้งหลายนั้นเนี่ยได้อยู่ประจำเป็นที่นะไม่เดินทางจาริกไปทั่วไปเหยียบพืชไร่ชาวไร่ชาวนาให้เกิดความเสียหายเพราะช่วงนี้เป็นช่วงของฤดูฝนแต่พอออกพรรษาก็ใกล้ๆจะฤดูฝนหมดพอดีเหล่านี้เป็นต้น นะนี่ก็คือความเป็นมาเป็นไปนะ มีเรื่องราวที่หลวงพี่อยากจะเล่าให้พวกเราฟังเป็นพุทธประวัตินิดหนึ่งนะซึ่งเราก็ยังมีเวลามันอยู่ประมาณสักสักประมาณสักเจ็ดแปดนาทีเก้านาทีเนี่ยว่า พุทธศาสนานั้นเนี่ยบังเกิดในชมพูทวีปนะซึ่งชมพูทวีปนั้นก็อยู่ทางทิศ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะทิศตะวันตกเฉียงเหนือของไทยซึ่งชมพูทวีปเนี่ยเป็นเป็นเป็นทวีปใหญ่นะซึ่งประกอบไปด้วยประเทศอินเดียเนปาลบังคลาเทศปากีสถานภูฏานเหล่านี้เป็นต้นนะอินเดียเนปาลบังคลาเทศปากีสถานภูฏานเนี่ยเป็นดินแดนของของพุทธภูมิในสมัยก่อนเลย นะในสมัยก่อนของชมพูทวีปนะซึ่ง ในสมัยก่อนนั้นเนี่ย พุทธศาสนาก็จะบังเกิดขึ้นที่เนี่ยนะความเจริญรุ่งเรืองก็จะบังเกิดในชมพูทวีปนี้ในอินเดียเนปาลบังคลาเทศปากีสถานเช่นมีร่องรอยของพระปฏิมาองค์สูงใหญ่มากแต่ว่าโดน ชาวต่างศาสนาซึ่งในปัจจุบันเนี้ย มุสลิมก็เข้าไปครองครองปากีสถานเนี่ยนะก็ทำลายทำลายพระพุทธรูปใหญ่ๆซึ่งแบบว่าก็ ทำให้ชาวพุทธนั้น เสียใจต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ เอ่อ ที่ชมพูทวีปเนี่ยก็จะมี กษัตริย์ที่ครองชมพูทวีปที่ยิ่งใหญ่นี่ก็คือพระเจ้าโอกากราช พระเจ้าโอกากราชเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่มีความปรีชาสามารถมากนะพระองค์ก็มี มีเอ่อ มีเอ่อพระโอรสอยู่สี่พระองค์แล้วก็พระธิดาห้าพระองค์ นะ ตอนหลัง ตอนหลังเนี่ยพอตอนหลังเนี่ยพระมเหสีสิ้นพระชนพระองค์ก็เลย ก็เลยอภิเษกสมรสใหม่กับผู้หญิง คนอื่น แล้วก็ให้บังเกิดพระโอรสขึ้นมาโอ้โหพระเจ้าโอกากราชหลงลูกมากนะหลงพระโอรสที่เกิดจากพระมเหสีองค์ใหม่มากก็เลยบอกว่าโอ้เจ้าเอ้ยเจ้าอยากจะขออะไรอ่ะเสด็จพ่อจะให้เจ้าทุกอย่างเลย นะ ก็พูดกับต่อหน้าเอ่อไอ้ มเหสีใหม่มเหสีใหม่ก็เลยบอกว่างั้นหม่อมฉันจะขอแทนพระโอรสได้ไหมพระ ได้ไหมเพคะ เจ้าโอกากราชก็บอกว่าเอาสิขอแทนก็ได้ พระมเหสีใหม่ก็เลยบอกบอกว่าอย่างนั้นหม่อมฉันขอว่าเมื่อ ถึงเวลาเหมาะสมขอให้พระโอรสองค์นี้ได้ครองเมืองของชมพูทวีปนี้ทั้งหมด นะเพคะ โอ้พระเจ้าโอกากราชนี่อึ้งกันไปเลยแบบว่าจะพูดเป็นกษัตริย์แล้วตัดแล้วก็ไม่คืนคำไม่รู้จะทำไง ก็เลยต้องยอมแต่ด้วยความห่วง ห่วง พระโอรสทั้งสี่กับพระธิดาก็เลยบอกให้ ไปสร้างเมืองใหม่ นะไปสร้างเมืองใหม่ พระโอรสทั้งสี่นี้ก็กับพระธิดาก็ไปสร้างเมืองใหม่นะที่ป่าสักกะซึ่งอยู่ เป็นที่อาศัยของกบิลดาบสนะอยู่ใกล้กับภูเขาหิมพานต์ นะไปสร้างแบบอย่างแบบดีเลยอ่ะเจริญงอกงามรุ่งเรืองแล้วต่อมาพระเจ้าโอกากราชก็เสด็จไปที่เอ่อ ที่เมืองเอ่อ ที่ป่าสักกะแห่งเนี้ยที่เป็นที่อาศัยของกบิลดาบสเนี่ยเอ่อกบิลดาบสเนี่ย ก็เลยกล่าวชมกับ กับพระโอรสกับพระธิดาว่าโอ้โห พวกเจ้านี่มีปรีชาสามารถมากนะแบบเจ้านี่สักสักกะมากเลยก็คือ ก็เลยเป็นที่มาคำว่าเจ้าเนี่ยสักกะมากเลยคือสักกะคือมีความสามารถเนี่ยก็จะเป็นที่มาของตระกูลของศากยวงศ์คือตระกูลของของของเจ้าชายสิทธัตถะเรา ส่วนพระธิดาอีกพระองค์หนึ่งเนี่ยก็ไปสมรสกับ เจ้าเมืองกรุงเทวทหะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเป็นตระกูลของโกริยวงศ์นะเพราะนั้น พระพุทธองค์นี้ก็อยู่ที่เมือง เป็นตระกูลของกบิลพัสนะที่ชื่อว่าศากยวงศ์นะส่วน ของพระธิดาพระองค์นั้นก็ เป็นตระกูลโกริยวงศ์ซึ่งโกริยวงศ์เนี่ยก็ให้กำเนิด พระนางพิมพาเพราะสมัยก่อนเนี่ย อินเดียจะมีอยู่สี่วรรณะนะก็คือวรรณะกษัตริย์วรรณะพราหมณ์วรรณะแพทย์วรรณะ สูตรนะกษัตริย์ก็เป็นพวกเจ้าเมืองพราหมณ์ก็พวกเจ้าพิธีแพทย์ก็พวกพลเรือนพวกเอ่อคนทำนาทำไร่สูตรก็พวกกรรมกรแต่ถ้าเกิดมีการเอ่อเสกสมรส ต่างวรรณะกันเนี่ยก็จะเป็นพวกจันทานเพราะนั้น กษัตริย์ก็จะวรรณะกษัตริย์เขาก็จะแต่งงานด้วยกันนะเขาก็แต่งงานด้วยกันเพราะนั้นเอ่อ ของศากยวงศ์เนี่ยพระเจ้าสุทโธทนะเนี่ย ก็จึงได้เอ่อ เอ่อ จึงได้พระมเหสีจาก จากตระกูลของ ของเอ่อ พระธิดาของพระเจ้าเอ่อโอกากราชก็คือแบบเป็นพี่น้องกันอะแต่งงานกันก็ ก็มาเป็นเนี่ย โกริยวงศ์กับ ศากยวงศ์ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นแล้วหลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็ เจ้าชายสิทธัตถะที่ได้หลังจากที่คลอดแล้วพระนางสิริมหามายาก็ <coughs> สิ้นพระชนเนี่ยนะต่อมาพระองค์เมื่ออายุได้ ยี่สิบเก้าพรรษาหลังจากที่อภิเษกกับพระนางพิมพาแล้ว ให้กำเนิดราหุลแล้วนะพระราหุลแล้วเนี่ยพระองค์ก็ เกิดความเบื่อหน่ายเห็น นางสนมในวังแบบแบบดูแล้วมันอุจจาตาดูแล้วไม่ดีเลยก็เกิดความเบื่อหน่ายก็เลยออกบรรพชาเมื่ออายุยี่สิบเก้า แล้วก็ บำเพ็ญเพียรในป่านะ มีปัญจวัคคีย์เป็นเป็นลูกศิษย์ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นแล้วต่อมา เอ่อ พระองค์ก็พระวรกาย สู้ผอมเพราะการอดพระกยาหารนะด้วยการทรมานกายนะตามความเชื่อ นะตามคติความเชื่อ แล้วพระองค์ก็เลยทรงเทวดาก็เลยมานิมิตว่าถึงการเป็นดีดพิณว่า ดีดพิณถ้ามันเป็นพิณ ที่แบบ ตึงเกินไปเสียงก็สูงต่ำ หย่อนเกินไปก็ เสียงก็ต่ำ ขึงกลางๆก็จึงจะเป็น พอดีพอดีไพเราะ พระองค์ก็เลยคิดว่างั้นเลิกทรมานพระวรกายดีกว่าก็เลยกลับพระมา มาเสวยพระกยาหารเหมือนเดิม นะครับ พวกเราปัญจวัคคีย์ก็เลยคิดว่าพระองค์นั้นเนี่ยท้อถอยความเพียรแล้วไม่มีไม่เอาไม่เอาเลิกล้มแล้วไม่มีความเพียรแล้วก็เลยหลีกหนีไป พระองค์ก็เลยอยู่ลำพังพระองค์เดียวก็บำเพ็ญภาวนา จนได้ ในคืนวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะ หลังจากที่พระองค์บวชมาได้ หกพรรษานะพระองค์ก็ได้ตรัสรู้นะ ความจริงอันประเสริฐก็คืออริยสัจสี่ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะทุกข์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจสมุทัยเหตุแห่งทุกข์นะโลภะโทสะโมหะนะความดับทุกข์นะนิโรธมรรคก็คือมรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะแล้วหลังจากพระองค์ได้ตรัสรู้ แล้วเนี่ยพระองค์ก็ได้เสด็จมาตอนแรกก็นึกถึงอาราลดาบสกับอุทกดาบสซึ่งเป็น เป็นพระอาจารย์ก่อนนะก็ จะไปแสดงธรรมให้ท่านฟังก็พอดีรู้ว่าท่านเสียชีวิตแล้วก็เลยไป แสดงแก่ปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันก็ ก็ไงอ่ะก็ ตอนแรกพวกปัญจวัคคีย์ก็ ตกลงว่าจะไม่ต้อนรับพระองค์ แต่ว่าพอมาถึงแล้วก็ต้อนรับแบบโดยอัตโนมัตินะนะ แล้วพระองค์ก็ ตรัสว่าเราได้รู้ธรรมแล้วนะพวกปัญจวัคคีย์ไม่ค่อยเชื่อพอพระองค์ก็เลยตรัสว่า เคยมีไหมอะที่เราได้เคยพูดถึงเรื่องการตรัสรู้ พวกนี้ก็บอกไม่เคย พระองค์บอกงั้นเราจะแสดงธรรมให้ฟังก็เลยแสดงธรรมในปฐมเทศนาที่ชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตนสูตร นะแสดงถึงเรื่องของเอ่อมรรคมีองค์แปดอริยสัจสี่ต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะจน พระญาโกณฑัญญะได้บรรลุโสดาบันเป็นองค์แรกพระองค์ก็ได้เปล่งพระวาจาว่า อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโยอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโย นะโกณฑัญญะรู้แล้วหนอโกณฑัญญะรู้แล้วหนอ แล้ว บรรลุองค์หนึ่งนะแล้ววันต่อๆมาก็พระองค์ก็แสดงซ้ำซ้ำซ้ำก็บรรลุทั้งห้าพระองค์ นะบรรลุเอ่อโสดาบันนะครับพระองค์พระองค์ก็เลยแสดงต่อในเรื่องของอนัตตลักขณสูตรซึ่งเป็นธรรมที่ว่าด้วยอนัตตาคืออนัตตาความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนทั้งหมดก็เลยทั้งห้าพระองค์ห้าองค์ก็เลยบรรลุ เป็นพระอรหันต์ต่อมาก็มีเอ่อ มีเอ่อยสกุลบุตรคนหนึ่งกับเพื่อนอีกห้าสิบสี่คนจัดงานเลี้ยง มีหญิงแพทย์สยามาเยอะแยะ ตกดึกนอนหลับกันหญิงแพทย์สยาลักขโมยของเข้าของไป ยสกุลบุตรเบื่อมากเลยเห็นแล้วเสียความรู้สึกก็เลยแบบ เดินออกมาจากที่พักของตัวแล้วเดินพูดไปคนเดียว เดินผ่านพระองค์ไม่เห็นพระองค์ก็บอกว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่วุ่นวายหนอ นะพระองค์ประทับอยู่ก็ พระองค์คงจะได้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 ด้วยข่ายด้วยพยานแล้วแหละว่า เนี่ยเดี๋ยวยสะต้องเดินมาเนี่ยยสะนี่แหละน่าจะเป็นผู้ที่โปรด พระองค์ก็เลยตรัสว่าที่นี่ไม่วุ่นวายหนอที่นี่ไม่วุ่นวายหนอนะยสกุลบุตรก็โอ้ตกใจใครพูดก็เลยได้มีโอกาสสนทนาธรรมพระองค์ก็เลยได้แสดงธรรม กับยสกุลบุตรก็สำเร็จเป็น โสดาบันแล้วต่อมาก็ บรรลุเป็นพระอรหันต์ก็ไปชวนเพื่อนมาอีกห้าสิบสี่คนมา บวชในพุทธศาสนาด้วยก็เลยแล้วบรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดก็ กลุ่มพระยสะห้าสิบห้า พระเจ้าพระคีอีกห้าก็เป็นหกสิบพระองค์ก็เลยจัดให้มีการประชุม ประชุมสงฆ์ครั้งแรกนะประชุมสงฆ์ครั้งแรกแล้วก็ตรัสว่า ขอให้เธอทั้งหลายเนี่ย จงจงจาริกไปนะเพื่อประกาศพระธรรมคำสอนของเราแก่ชาวโลกเพื่อให้เขาเหล่านั้นเนี่ยได้พ้นจากกองทุกข์ให้บรรยายให้ไพเราะทั้งในเบื้องต้นในท่ามกลางในที่สุดบรรยายให้ครบถ้วนทั้งอรรถะและพยัญชนะ แล้วแล้วหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปพระสงฆ์ก็แยกย้ายพระสาวกก็แยกย้าย ออกไปประกาศพระศาสนานะจนต่อมาเนี่ย พุทธศาสนาก็เข้ามาถึงดินแดนของสุวรรณภูมิเราเหล่านี้เป็นต้นคำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธเจ้าก็คือสัพพะปาปสากละนางกุศลสูปสัมปทาสจิตตาปริโยทปนังก็คือการไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อมและการทำจิตใจให้ผ่องใส เพราะฉะนั้นหากว่าเราเนี่ยเราไม่ทำบาปทำแต่กุศลทำจิตใจให้เบิกบานแจ่มใสอย่าหดหู่เศร้าหมอง เป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรต่างๆเนี่ย เราจะได้เกิดไปสู่ในภพภูมิที่ดีนี่แหละคือหัวใจแห่งคำสอนของพระพุทธเจ้านะนอกนั้นในโพธิปักขิยธรรมนะที่เป็นธรรมแห่งความสำเร็จและความเจริญความสุขนั้นก็จะเป็นพวกของเอ่ออิทธิบาทสี่นะสมประทานสี่นะสติปัฏฐานสี่ นะเอ่ออินทรีย์ห้าพละห้านะโพชฌงค์เจ็ด มรรคมีองค์แปด อีกสามสิบเจ็ดประการสิ่งต่างๆเนี่ยแต่สรุปที่สำคัญที่สุดก็คือพระมหาปัฏฐานก็คือ จิตและอารมณ์เนี่ยนะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดภพใหม่ที่จะเป็นสุคติหรือทุคติเพราะนั้นหลวงพี่ถึงแบบย้ำกับพวกเราแบบไม่รู้ว่าขอย้ำอยู่ตลอดอ่ะเรื่องจิตสุดท้ายเนี่ยให้พวกเราเนี่ยได้มีความระวังนะมีสติระลึกรู้นะอยู่กับจิตสุดท้ายให้จิตสุดท้ายเบิกบานให้ได้เราจะได้ไปสู่ในภพภูมิที่ดี นะอันนี้มันเป็นธรรมะเล็กๆน้อยๆนะในวันออกพรรษาในในฐานะของพระสาวกพุทธบุตรของพระพุทธเจ้าที่จะได้เผยแผ่หลักธรรมคำสอนพุทธองค์นะซึ่งเป็นอากาลิโกคือไม่จำกัดกาลเวลา นะ ก็ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังหลักธรรมเล็กๆน้อยๆนะในที่มาวันออกพรรษาในวันนี้ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัย อภิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอให้ทุกท่านได้มีแต่ ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงนะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาเดี๋ยวขอสักนิดนึงก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าวันนี้ขอยาวนิดนึงเพราะว่าเป็นธรรมะวันพิเศษนะแล้วก็หลวงพี่ก็ได้มีโอกาสมาที่ วัดท่าตอนอันนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถหลังเดิมนะหลังเดิม นะก็สวยงามนะวันตักบาตรเทโวโรหณะเนี่ยก็จะมี พระสงฆ์เนี่ยเดินลงมาจากบันไดเนี้ยนะก็เปรียบ ประดุจกับเนี่ยที่พระพุทธองค์นะใน ใน ในสมัยพุทธกาลที่ไป เสด็จไปโปรดพระพุทธมารดาส่วนพระอุโบสถใหม่เป็นทรงล้านนาสวยงามมากคุณโยมอยู่ด้านหน้านู้น นะเดี๋ยวพี่จะได้ ได้พาพวกเราไปดูนิดนึงเพราะว่าหลวงพี่เองก็ได้มีโอกาสมา ช่วยปรับปรุงปลูกต้นไม้อะไรต่างๆเหล่านี้ที่พระเจดีย์หน้าพระอุโบสถนี้ด้วยนะก็อันนี้ก็เป็นต้นโพใหญ่พอดีวันนี้ก็อาจจะ วันนี้พอดีคนงานของหลวงพี่สองคนเนี่ยเขาเป็นชาวไทยใหญ่แล้ววันนี้เป็นวันพระเขาก็เลยขออนุญาตหยุดไปหลวงพี่ก็เออไม่เป็นไรเขาเป็นงานบุญงานกุศลนะตรงนี้ก็จะเป็นพระเจดีย์สีทองข้างหน้านี้เป็นพระเจดีย์เก่าแก่นะยุคสมัยพระเจ้าพรหมมหาราชเลยนะยุคเดียวกับพระธาตุศพฝางแล้วพระธาตุ สายลุงนะและแต่ว่าได้มีการมาสร้างครอบใหม่นะเดี๋ยวเราก็จะได้มาจบกันตรงนี้นะจบกันตรงนี้ส่วนพระอุโบสถนั้นก็งดงามนะแต่พอดีข้างในนั้นเอ่อเนื่องจากว่าวันนี้มีการแสดงพระธรรมเทศนานะเลยไม่มีโอกาสพาพวกเราเข้าไป ข้างในได้นี่ก็คือพระเจดีย์แล้วหลวงพี่ก็ได้มาปลูกต้นไม้นะต้นผักกากองนะที่ให้พวกเราได้ ได้เห็นเนี่ย ก็สวยสวยนะคุณโยมเพราะว่าบรรยากาศอยู่บนเนินเขาด้วยที่มีความงดงามเนี่ยอันนี้เป็นผักกากองนะที่หลวงพี่มา ทาสีใหม่เปลี่ยนต้นไม้ใหม่ให้ดูสวยงามก็ขอให้ชีวิตของพวกเรานั้นมีความงดงาม นะเฉกเช่น เดียวกับต้นไม้ที่เห็นนะนี่คือความงดงามของ ของวัดท่าตอนนะของวัดท่าตอนที่หลวงพี่ได้มีโอกาสนะวันนี้ก็มาภาวนาออกพรรษาที่วัดท่าตอนนี้แหละนะ มาภาวนาที่นี่นะก็เลยไปไหนไกลไม่ได้เพราะว่าเวลามันเวลามันจวนเจียนมันไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้แต่ว่านับจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนี่ก็ สบายละ นะเอ่อไปไหนมาไหนได้นะโดยไม่ต้องบอกลาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นเดี๋ยวเราก็สรุปกันด้วยกลอนตรงนี้เลยเนาะวันนี้เป็นวันออกพรรษาเป็นวันดีที่แบบว่าถือว่าเป็นวันมหาปวารณา นะ ก็งั้นพี่ก็จะได้เอ่อเอา ตรงนี้เลยดีกว่านะ ก็ วันออกพรรษามหาปวารณาในวันนี้เป็นวันที่ งดงามและแจ่มใส เป็นวันที่เอ่อเบิกบานอยู่ในใจ วันมหาปรณาปวารณาไซช่างงดงาม ในสมัยพุทธกาลพรรษาเจ็ด ที่องค์สมเด็จ พระชินสี บวรเจ้าได้เสด็จไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เช่นนั้นไงเพื่อทรงแสดงพระธรรมเทศนาไซเรื่องพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เพื่อเป็นการโปรดแก่องค์พุทธมารดาซึ่งไปบังเกิดเป็นเทพบุตรในชั้นดุสิตนี่แต่เป็นประเพณีของชั้นเทวดา ในทุกทีว่าเทวดาชั้นต่ำนี้ไม่อาจขึ้นชั้นสูงไปได้เลย เทพบุตรพระมารดาจึงเสด็จลงมาที่ดาวดึงส์ เพื่อ พึงให้เทวดา ชั้นล่างได้ฟังด้วย และครานั้นพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสถึงพระอภิธรรม เจ็ดคัมภีร์และพระพุทธองค์และพระพุทธมารดาก็ได้บรรลุโสดาบัน และในวันรุ่งขึ้นคือวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันตักบาตรเทโวโรหณะนะที่พระองค์ได้เสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ลงมาสู่เมืองสังกัสสะ นะเป็นวันที่โลกมนุษย์ โลกสวรรค์ โลกนรกได้เห็นกันเหล่านี้เป็นต้น ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย นะ ทั้งของหลวงพี่และของพวกเราและขออุทิศบุญนี้ถึงดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้ทำบุญสร้างวัดหน้าตอนนี้ขอให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านั้นเพื่อให้ได้รับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกันเจริญพร